มันจะมีสารเคมีประมาณ 4 ตัวที่เกี่ยวกับเรื่องความรัก เรารู้กันดีอยู่แล้วนะมีเอนโดฟินก็สารแห่งความสุข โดพามีน เซโรโทนิน ออกซิโทซินนะครับ4ตัวนี้ ตัวที่จะมีคนพูดกันถึงมาก ๆ เลย ก็คือโดพามีน สารแห่งความสุขนะถ้าได้มากๆมันจะรู้สึกเสพติด แต่ตัวเนี้ยเวลาใช้มากๆก็มีปัญหาเหมือนกัน เพราะอะไรรู้ไหมพอได้แล้วมันจะ want it more แปลว่าสมมติคุณให้เขาวันนี้พรุ่งนี้เขาอยากได้มากขึ้นไปอีก สมมติคุณวันนี้คุณรักเขาแค่สมมติว่าเลเวล2พรุ่งนี้ถ้าคุณรักเขาแค่เลเวล2เขาจะรู้สึกว่ามันน้อยไปแล้ว มันเฉยๆว่ะมันไม่ตื่นเต้น คุณรักเขาเลเวล3เลเวล4เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ คือยังไงสุดท้ายเขาก็จะมีวันเบื่อ ถ้าคุณไปเกณฑ์แค่โดพามีนนะสิ่งที่จะทำให้เขาอยู่กับคุณได้ คุณต้องเกณฑ์อีก 3 ตัวที่เหลือก็คือออกซิโทซินคือความผูกพันใน long term ตรงนี้มันจะมาจากอะไรได้ มาจากประสบการณ์ ผูกพันการมี story ร่วมกันยาวนาน หลายคนก็มาถามว่าโค้ชคะเนี่ยอยู่กันมาเป็น10 ปีมันยังไปนอกใจได้เลยค่ะเนี่ยไหนบอกมีความผูกพันคะอย่างที่โค้ชบอกนะ มันจะมีตัวใดตัวหนึ่งไม่ได้ มีแค่ความผูกพันแต่มันซ้ำๆซากๆเดิมๆมันก็น่าเบื่อ เพราะน่าเบื่อมันทำให้ความรักมันก็จืดจาง จืดจางปุ๊บมันก็หมดหวังในความรัก พอหมดหวังในความรักมันก็ไม่รู้สึกว่ามันจะมีหนทางที่จะไปต่อทุกคนก็เอาแยกย้ายกันดีกว่า สารเคมีในสมองมันถึงสำคัญมากๆ คุณเอาไปใช้ได้เลยนะ อยู่ในคอร์สที่ชื่อว่า มีวิธีว่าทำยังไงที่จะเกณฑ์โดปามีนในสมองคนแบบรวดเร็วที่มันฉีดปุ๊บปุ๊บในสมองแล้วทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าตื่นเต้นจังเลยรู้สึกดีจังเลยที่มีคุณอยู่ มันทำให้เขามีความสุขขึ้นมาฉับพลันแล้วเขารู้สึกว่าอยากเจอคุณอีกเสพติดคุณอีกไปไหนไม่ได้เลยนึกออกไหมอยากได้แบบนั้นไหมครับ
ต้องมาเรียนคอร์ส Love Addict เลยนะคะ ถึงจะรู้ว่าสมองผู้ชายต้องการอะไรจากความสัมพันธ์บ้าง
ใครสนใจก็ทักโค้ชได้จิ้มไปที่ไบโอ